วันนี้นะคะจะจะเอารถกระบะสองคันนะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสนนะคะ อยู่ที่ สี่แสนนิดๆนะคะสองรุ่นนะคะสองคันมารีวิวให้ชมกันนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะสองคันนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะ แต่ต่างกันแค่ปีเท่านั้นเอง ใครชอบ isuzu D-Max ใครชอบนิสสัน navara คลิปนี้ต้องดูนะคะ ห้ามพลาด ไปดูรายละเอียดค่าตัวนะคะ ในคลิปเลยจ๊ะจ๋าจัดให้สวยๆเลยนะคะ ห้ามพลาดค่ะเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แต่ว่าวันนี้มาโกดังสามเอากระบะสี่ประตูสองคันสีขาวนะคะ สีขาวมุกเหมือนกันเลย มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ บางท่านที่ตามหารถมือสองอยู่แต่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอารถเกรด A คุณภาพดีๆ มามอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ รีบดูเลยนะคะ อันนี้จ๊ะจ๋าจะรีวิวนะคะให้ชมนะคะ เริ่มจาก navara ก่อนเลยแล้วกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นนิสสัน navara ตัว สองจุดห้า ตัว E นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคันเลยนะคะ สภาพรถสวยแน่นอนนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่ง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ สภาพรถโครงสร้างสวยทั้งคันเลยนะคะ ได้ฟังก์ชันเยอะ ออปชันเยอะนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ห่วงออปชันก็คือ navara เลยนะคะ เอฟ ซี แล้วคันนี้นะคะเราก็เพิ่งได้มานะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ใส่ในส่วนของแรกหลังคานะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้บ้างนะคะ ตรงนี้ได้ความคุ้มค่าสุดคุ้มจุกๆไปเลย ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นอ่ะขออภัยค่ะ แปดพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้คือค่างวดคร่าวๆจะจะคำนวณให้นะคะในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ และที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพค่ะนะคะ ทั้งสองคันเลยนะคะ เรามาดูความสวยความเดิมนะคะ ก็ได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี จะจ๋าให้ดูว่าสเปคนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่านะคะ ที่ราคาเท่ากันกับรถแบรนด์หลักเนี่ยนะคะ คุ้มค่าบ้างหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้รถนิสสัน navara นะคะ คิ้วซุ้มล้อสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ warranty อยู่แล้วนะคะ ว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะคะ เราคัดเกรดไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เราคัดสรรมาให้อย่างดีให้ลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมแล้วและสนใจต้องการเอาไปไว้ใช้งานนะคะ หรือไปต่อยอดธุรกิจ หรือจะเป็นรถคันแรกคันที่สองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนโฉมนี้นะคะ ก็คิ้วซุ้มล้อเป็น standard ที่เขาติดตั้งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กอัลลอยลมดำนะคะ ได้ขอบ สิบแปด นะคะ แต่ที่สุดคุ้มกว่านั้นก็คือคันนี้นะคะจะได้ดอกยางออฟโรดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ สภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะแล้วก็ในส่วนของความเดิมของกระจกแล้วก็สติกเกอร์นะคะ เอฟ ซี สภาพเดิมสภาพสวยบันไดทางขึ้นสภาพไม่มีรอยเบียดรอยแตกนะคะสติกเกอร์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo อยู่ครบฟิล์มติดให้แล้วนะคะขนาด หกสิบ รอบคันและที่สำคัญนะคะ rack หลังคาติดเท่ๆมาให้เลยนะคะใครชอบ navara นี่ห้ามพลาดเลยคันนี้คุ้มจริงๆในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททั้งคุ้มในราคาทั้งคุ้มในสเปคนะคะแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเยอะไม่ห่วงไม่กักนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะเจ้าของเดิมเขาใส่ในส่วนของกรอบกันชนนะคะเป็นสีดำให้ด้วยนะคะโคมไฟก็ไม่มีรอยแตกเนาะสภาพเดิมๆสภาพสวยๆสติกเกอร์สภาพเดิมนะคะที่คุ้มที่อาจารย์ชอบเลยคือตัวยางนะคะด้วยความที่เป็นรถสีขาวดำนะคะชุดแต่งเขาดุดันอยู่แล้วแล้วได้ยางออฟโรดไปนะคะคันนี้สวยๆจริงๆนะคะมาพร้อมกับใส่ดุ้มสีแดงมาให้แล้วนะคะสำหรับเจ้าของเดิมคือ อุปกรณ์นะคะตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าเอาที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เลย นะคะเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะคะเพิ่มเติมเพิ่มความสวยงามแต่ว่าเรื่องไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอนนะคะเราก็ถือว่าได้ออปชั่นเพิ่มที่เจ้าของเดิมเขาแต่งขึ้นมาให้นั่นเองนะคะในส่วนของกล้องถอยก็ใช้งานได้ปกตินะคะกล้องถอยเนาะตัว E เนี่ยนะคะเริ่มต้นเลยนะคะเขาจะให้กล้องถอยทุกคันนะคะบอกแล้วว่าไม่ห่วงออปชันแน่นอนในส่วนของตัว navara นะช่วงล่างเดิมแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ช่วงล่างไม่มีผุนะคะไม่มีสนิมนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะแหนบไม่มีการเสริมแต่งดัดแปลงบอกเลยว่าเน้นบรรทุกต้อง navara เลยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะนี่ กันชนท้ายสภาพเดิมนะคะกันชนท้าย liner สวยใหม่กริบนะคะเอาไปใช้งานเลยลูกค้าดูเลยนะคะสภาพสวยๆนะคะกริบๆเอาไปใช้งานต่อสวยๆฟังก์ชันดีๆแบบนี้ นะคะราคาสุดคุ้มค่านะคะราคาถูกได้ปีใหม่นะคะแต่เป็นรถแบรนด์รองนะคะเหมาะกับการที่จะเอาไปใช้บรรทุกหนักนะคะทั้งภายนอกภายในสวยหมดเลยนะคะ เอฟ ซี คือไม่ต้องกลัวว่ามาซื้อรถที่เพชรยนต์จะตีลังกาหนักไหมนะคะรถชนหนักมาหรือเปล่ารถไม่เดิมหรือเปล่านะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะตัดตรงนั้นทิ้งไปเลยนะคะลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบริษัทเขามี warranty ให้มีความน่าเชื่อถือให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะแล้วลูกค้านะคะมองหารถมือสองไปที่ไหนยังไม่มั่นใจนะคะเปิดใจให้น้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้ดูแลแล้วมาเอารถสวยๆเกรด A นะคะโดยเฉพาะคันที่น้องจ๋ารีวิวให้เห็นอยู่ในคันนี้นะคะได้ฟังก์ชันเยอะนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพรถนะคะสวยใหม่กริบไม่ช้ำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ดูจากสภาพตัวเบาะได้เลยนะคะรับรองมาดูรถตัวจริงนะคะตรงปกแน่นอนไม่จกตาค่ะนะคะ เอฟ ซี เนาะได้ในส่วนของปุ่มพุชสตาร์ทนะคะไม่พอนะคะได้กล้องถอยแอร์หน้าแอร์หลังมีให้ครบฟังก์ชันที่ให้หนักๆจุกๆเลยนะคะแผงประตูสวยสดใหม่นะคะไม่มีรอยช้ำนะคะคานเสา A เสา B แผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะคะคานเสา A ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ เอฟ ซี เป็นรถที่น้อยจ๋ารีวิวทุกคันนะคะจ๊ะจ๋าจะให้ดูจุดหลักสำคัญนะคะ จุดหลักสำคัญก็คือคานเสา A เสา B คานหน้าคานหลังนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ตัวแอร์ฟังก์ชันภายนอกภายในนี่ค่ะลูกค้ามาดูความสดความสวยความใหม่ได้เลยนะคะ รถที่เพชรยนต์เรา warranty อยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าบางคันเจ้าจ๋ารีวิวแบบว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เราจะทำความสะอาดก่อนให้อีกลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของรถทุกคันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบเราก็จะมีการเตรียมภาษีพรบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือออกได้ทุกอาชีพ ออกง่ายนะคะ เอฟ ซี เงื่อนไขไฟแนนซ์เนี่ยขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็รายได้แล้วก็เครดิตแค่นี้เองนะคะ ออกง่ายสินเชื่ออนุมัติง่ายนะคะ ด้วยเราเป็นรถ เกรด A นะคะ แล้วก็เป็นตัวเต็นท์ทีแฟนนะคะก็มีชื่อเสียงในส่วนของรถคุณภาพและเรื่องเงื่อนไขต่างๆนะคะไฟแนนซ์ก็ให้สิทธิพิเศษของเรามากมายก่ายกองเลยนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจ๋าจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เปรียบเทียบกันไปเลยว่าชอบรุ่นไหนเนาะ ชมเครื่องยนต์กันนะคะ ลูกค้าไมล์วิ่ง หนึ่งแสนนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์สภาพเดิมแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยซึมของน้ำมันเครื่องนะคะ สภาพเครื่องยนต์เด็ดๆเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ใหม่มากนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้ามา test รถดูก่อนได้นะคะ เรามีการตรวจสอบก่อนส่งมอบให้ลูกค้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการทุกคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ นี่จุดสำคัญเลยตรงจ้าจ๋าจะให้ดูทุกคัน เพราะว่าถ้าลูกค้ากลัวกังวลนะคะจ้าจ๋าก็ให้ดูจุดหลักสำคัญ จุดไหนที่บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เดิมจริงนะคะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจริงๆนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ จากสภาพคันหน้าน็อตไม่ขยับนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อและก็ สื่อสารได้ชัดเจนว่ารถเกรด A ที่เพชรยนต์คัดให้เข้ามาจริงๆ เรามี warranty ให้ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวน นี่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะน็อตในส่วนของฉนวนกันความร้อนนี่คือสภาพเดิมน่าใช้งานนะคะ เอฟ ซี ถ้าพูดถึงว่าจะเอารถมือสองไปใช้งานนะคะ กับปีใหม่ๆ ไมล์แสนเดียวราคาก็สมเหตุสมผลน่าฟังนะคะ บริษัทก็มี warranty ให้รับประกันทุกอย่างนะคะ ในส่วนของนี้นะคะ ใครสนใจ navara แคปทะเบียนแล้วก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะถัดมาเราดู navara แล้วเรามาดูรถอ่า D-Max กันบ้างนะคะ แบรนด์หลักของเรานะคะ ก็เป็นยอดขายที่ อ่า กินกันไม่ลงนะคะ กับ โตโยต้าก็คือ D-Max นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ คันนี้ได้กล้องถอยแล้วนะคะ ใครชอบน้องจุด หนึ่งจุดเก้า นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยจากปกติราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท ลดเหลือมาเพียง เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้สีขาวมุก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จัดทรงให้เท่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้โหลดขึ้นหรือโหลดลงนะคะขนาดหน้ายางแล้วแก้มยางสูงขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าคิดว่าคันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็ได้รถสภาพดีๆนะคะ ก็โทรติดต่อเข้ามาได้ คันนี้ได้ปี สองพัน สิบหก นะคะ หรือเปล่านะคะอ๋อคันนี้ปี สองพัน สิบหก ใช่ค่ะลูกค้านะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะคะ ก็ได้ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสภาพเดิม ทะเบียน สี่ขอไข่ผอพึ่ง เก้าแปดสามสี่ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมแม็กสวยๆนะคะ แม็กเวลนะคะ แม็กลายอ่าห้าแฉกลายใบพัดนะคะ เอฟ ซี ดอกยางนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ดอกยางคันนี้นะคะ ถ้าเสื่อมสภาพเราจะจ๋าเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ สภาพใต้ ซุ้มล้อเบ้ากระบอกโช้คนะคะ นี่คือสภาพเดิมนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าแต่ยังเป็นพับมือนะคะโฉมปีสิบหกนะคะ กันสาดมีให้แล้วนะคะ ขนาดฟิล์มติดให้ สี่สิบ รอบคัน ที่เปิดโครเมียมนะคะ ตัวรถ body รถรายละเอียดต่างๆ สวยน่าใช้งานนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จะจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง navara กับ D-Max ใครชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ราคาเท่ากันนะคะอ่าต่างกันแค่แบรนด์แค่นั้นเองแล้วก็ปีนะคะอ่าชอบแบบไหนนะคะ request พูดคุยกันได้นะคะ ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ก็ไม่ได้โชว์แคสซีนะคะคันนี้นะคะ ติดนะคะพลาสติกกันโคลนนะคะทำเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าคัสซีเดิมแน่นอนนะคะแคสซีเดิมแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ติดคำว่านี่เป็นชุดแต่งนะ บี อาร์ ซี Leasing นะคะ โอ้โห สวยๆนะคะ โคมไฟท้ายด้านหลังสวยเดิมค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก ตัว Z เนี่ยเขาจะให้กล้องถอยมาแล้วนะคะ แล้วก็กันชนท้ายสวยๆนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ตอนออกมาป้ายแดงนะคะ รุ่นนี้คือบอกตรงเลยว่าขายดีมาก ตอนออกป้ายแดงใหม่ๆนะคะโฉมตัวเปิดตัวนะคะ ขายดีมากรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ราคาก็ร่วงเยอะนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วก็สภาพรถเนี่ยก็ไปใช้งานต่อยาวๆได้เลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เหมาะสำหรับกับคนที่ตั้งงบผ่อนไว้น้อยนะคะ ไม่ต้องดาวนะคะ ก็เอารถสภาพดีๆเกรด A เอาไปไว้ใช้งานต่อคุ้มค่า กับลูกค้าต่อไปได้เลยนะคะ ตัวน็อตนี่ไม่มีขยับอยู่แล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะคำว่ารถคัดเกรดนะ ถ้ามันชนหนักพลิกคว่ำสภาพมันไม่เดิมนะคะ รอยเบียดนิดนึงมันก็มีบ้างบางคันนะคะ แต่ว่าเรื่องชนหนักถึงตัวโครงสร้างรถอะไรแบบนี้ เราไม่นำเข้ามาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเสียชื่อบริษัทแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะขายแต่รถเกรด A นะคะ และภายในล่ะจ๊ะจ๋าเป็นยังไงนะคะ ภายในคันนี้ได้ในส่วนของเป็นเบาะหนังนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เป็นของ standard มาจากโรงงาน เดินด้วยได้ตะเข็บสีดำเช่นกันนะคะ สภาพเดิมนะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ คือรายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือต้องไม่มีอุปกรณ์ชิ้นไหนชำรุดนะคะ ลูกค้าเอาไปก็คือใช้งานต่อไปเลยนะคะ ไปดูแลต่อปีที่สองได้เลยนะคะ เอฟ ซี Headroom สะอาดสะอ้านนะคะ Headroom นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยสภาพดีนะคะ เครื่องยนต์เราเนี่ยจ๊ะจ๋าก็เอาจะเอามา test ทุกคันนะคะ คันไหนไม่โอเคคันไหนมีตำหนิตรงไหนจ๊ะจ๋าก็จะแจ้งไปเลย แต่ว่าสองคันนี้นะคะ ก็เอาขับได้ปกตินะคะจ๊ะจ๋าขับดูแล้วขับดีขับนิ่มขับ เครื่องยนต์ไม่สั่นนะคะ ปกติทุกคันนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะ ที่พักแขนตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวอ่านี่นะคะ ไม่แต่ไม่มี ไม่มีที่วางแก้วน้ำนะคะรุ่นนี้เขาจะมีที่วางแก้วน้ำอยู่นี่ตรงที่พักขาเลยนะคะอ่ะหลุดนะคะหลุดอ่ะใส่ได้โอเคนะคะลูกค้านะคะเดี๋ยวจะจ๋าถ้าใครสนใจคันนี้นะคะเป็นเรื่องปกตินะคะมันหลุดมันถอดได้นะคะเดี๋ยวให้น้องช่างนะคะดูในส่วนของกิ๊บล็อกให้อีกทีหนึ่งนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังก็ไม่มีการที่จะขาดหรือชำรุดแต่อย่างใดนะคะเอาไปใช้งานต่อสวยๆได้เลยนะคะสภาพรถไม่ช้ำในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ หนึ่งจุดเก้า ตัวสี่ประตูนะคะประหยัดน้ำมันสุดคุ้มค่าลูกค้าอ่าออกฟรีดาวได้นะคะเอาได้ทุกอาชีพนะคะ วัยรุ่นนะคะวัยกำลังสร้างตัวชอบ D-Max แต่ว่าไม่อยากไปเอาป้ายแดงเพราะผ่อนแพงหรือว่าต้องมีงบดาวบางส่วนนะคะแต่ก็ถ้าอยากได้แบบว่าเอาไปขับเลยนะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะรถมือสองก็สภาพดีเหมือนกันไปหาเต็นท์ที่คัดเกรดนะคะก็แนะนำเป็นคันนี้เพราะว่าฟรีดาวก็ผ่อนที่ แปดพัน นิดๆนะคะเจ็ดสิบสองงวดประมาณนี้นะคะหรือแปดสิบสี่งวดก็ผ่อนถูกไปอีกนะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ลูกค้าจะตกลงกับไฟแนนซ์ได้เลยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าเป็นคนดำเนินการให้นะคะลูกค้านะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลคันนี้นะคะสภาพเนี่ยไม่ เลยลืมบอกไม่คันนี้ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะมาดูสภาพเครื่องยนต์ว่าช้ำหรืออมีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลย ค่ะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะคือเชื้อเพลิงดีเซลนะคะลูกค้าดูได้เลยนะคะเครื่องยนต์ที่น้องจ๋าให้ดูทุกคันเนี่ยนะคะก็จะไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องนะคะเครื่องยนต์ต้องแห้งนะคะแล้วก็สีรอยแต้มไม้จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะคะไม่ต้องกลัวว่ามีการยกเครื่องใหม่ไหมเครื่องยนต์มันดีไหมจ๊ะจ๋ามันหลวมไหมมัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะบางทีอาจจะเป็นรถคันแรกอาจจะ ไม่เคยมีรถเลยหรือว่าจากเออเปิดใจมาให้รถมือสองเป็นรถคันแรกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้จ๋าแนะนำนะคะให้อธิบายชี้แจงให้ชัดเจนลูกค้าได้นะคะลูกค้าบางท่านนะคะยังไม่เข้าใจการ ใช้งานบางทีนะคะขับไปแล้วนนมีปัญหาทำไมเสียงมันดังผิดปกติอะไรอย่างนี้นะคะปรึกษากันได้บางทีเราก็จะใช้งานผิดโหมดปกตินั่นเองนะคะตรงนี้ปรึกษากันได้จะจ๋าช่วยแนะนำแต่เรื่องเครื่องยนต์เรื่อง body รถโครงสร้างรถเนี่ยเรารับประกัน warranty อยู่แล้วนะคะลูกค้าเพราะว่าก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเราต้องเช็คก่อนนะคะส่งมอบนะคะถ้ามีปัญหาอะไรภายในสามสิบวันเราก็รับผิดชอบให้นะคะ เอฟ ซี นะคะชนวนกันความร้อนสภาพเดิมนะคะถ้ารถคันนี้หรือ navara นะคะถูกใจท่านทั้งสองท่านนะคะหนึ่งเลยนะคะราคาเท่ากันนะคะลูกค้าชั่งใจอยู่แล้วว่าราคาเท่ากันนะคะแล้วคันไหนผ่อนถูกกว่า เอาตรงๆเลยนะคะถึงจะราคาเท่ากันแต่ว่าคัน navara อาจจะผ่อนถูกกว่านิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะเรื่องดอกเบี้ยนะคะปีใหม่ดอกเบี้ยก็จะถูกกว่านะคะแต่ถ้าลูกค้าได้คันนี้นะคะราคาเท่ากันดอกเบี้ยต่างกันนิดหน่อยนะคะลูกค้าไม่ถึงบาทไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ ให้เป็น isuzu นะคะ หรือว่าบางท่านไม่ได้สนใจแบรนด์ผมสนใจที่ว่าประหยัดน้ำมันก็แนะนำเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ หรือว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องแบรนด์ผมชอบฟังก์ชันก็เอาเป็น navara นะคะ นี่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ ชัดเจน ถ้าลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริง มาได้ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองบริการเคสเองทุกเคสนะคะ ยันปล่อยรถเลยนะคะ เรื่องภาษีพรบน้ำมันเครื่องนะคะ บริการหลังการขายบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะคะ ปีแรก แล้วก็ในส่วนของ ลูกค้าที่ดูต่างจังหวัดและเป็น เอฟ ซี น้องจ๋านะคะ อยากได้รถที่เพชรยนต์แต่ยังไม่พร้อมแต่ยังไม่สะดวกนะคะ เรามีทางออกให้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่บ้าน มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้ add ไลน์และโทรมาได้เลย ขอรูปภาพนิ่งขอวิดีโอคลิปเดี่ยวจ๊ะจ๋าก็มีให้นะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ